ใจไหม
นี่ไหนไปเจอจ้ะ
นี่แซมรถเอง
ไม่มีไปเจเลยไปเจอยู่บ้าน
ประแจก็มีกับ
เบอร์อะไรดูดิเบอร์อะไร
ทีมงานเขาเนี่ย สวัสดีครับผมตี๋เล็กสายมันครับ
เอาอีกแล้ว
เสียวุฒิบอกเอาอีกแล้วเป็นไรอีกแล้ว น้องนนท์ สาเหตุเกิดจากอะไรครับ
แป๊บรั่ว แป๊บเป็นรูเลย
แป๊บรั่ว แป๊บท่อน้ำไปเลี้ยงเทอร์โบรั่ว ใช่ไหมพี่วุฒิ
ใช่ เราหาเจอแล้ว ตอนแรกนึกว่าหม้อน้ำแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับ
นี่ครับ รถกระบะของดินด่วน
มันรั่วได้ไง
วันนี้มาถ่ายทำรายการอยู่ที่อำเภอโนนนารายครับบ้านคำผงตำบลคำผง อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ มาเกิดปัญหาครับ มาถึงก็ หม้อน้ำแห้ง เนื่องจาก แป๊บท่อน้ำ เลี้ยงเทอร์โบครับ รั่ว แตก พุ่งออก นี่เทอร์โบอยู่ตรงนี้ น้องนนท์หาจนเจอครับ วันนี้สวมบทช่างครับผม เรามาเอาใจช่วยกัน
มีแต่ครีมเนี่ย
ของตีอยู่ในรถเท่ากับบ่มีเลยเนาะ
ตี
ไม่มีแต่ถ้าใน6ล้อพร้อม แต่ถ้า
เบอร์ 10เห็นเขาขันแบตอยู่เมื่อกี้น่ะ
ไม่ได้ครีม
กำลังหาเครื่องมือถอดอยู่ครับไม่รู้มีหรือเปล่า ต่างคนต่างเอารถกระบะมาด้วย
นี่ได้เปิดรถบ่ได้ล็อกบ่
ถอดแป๊บไปเชื่อม
ไปเชื่อมนี่ใกล้ๆนี่
นี่
แซมวิ่งมีหรือเปล่าครับ แซมวิ่งมีอยู่ครับประแจ
เดมีแต่ปากได้ อันนี้
แจหรือปากจิ้งจก
ปากตายนี่มันพูดไม่ได้นะ
ค่ะ
มันพูดได้หรือเปล่า
อะไรนะประแจอะไรนะ
แจปากตาย
ปากตาย
แจปากซ้ายเป็นยังไงมันพูดแม่ไม่ได้บ่
ปากตายก็
ถ้าปากดีล่ะ
ปากดีก็ เราพูดไม่ได้นะ ปากดีเราพูดไม่ได้ พูดออกสื่อไม่ได้ครับ
เนี่ย
สิไปกินน้ำเนาะไหนอยู่
อ๋อให้ถือให้บอก ทางด้านช่องวุ้นเส้นครับเขาไลฟ์สดอยู่ วันนี้เรามากัน1 2 3 4 5ช่อง6ช่อง มีดัมซิ่งดินด่วนแซมวิ่ง น้องนนท์ดัมซิ่ง วุ้นเส้นสายมัน แล้วก็ ป๋าตุงครับหกล้อดัมกิน โอ้ที่ขาดไม่ได้เลย ตี๋เล็กสายมันครับโอ้ลืมไป
ลืมช่องตัวเองเหรอ
<laughs>
แล้วตุ้งนี่เด้อน้ำเย็น
ได้ไหมออกได้ไหม
เอาพูดถึงก็มาแล้ว
เอา
เอ็มร้อยอยู่บนในรถ
คุณ ตรงเลี้ยงคาราบาวหน่อย เอาออกไปเลยออกไปซ่อมแล้วก็ไปซื้อคาราบาวมาไป
ถอดแป๊บต้องไปเชื่อม
อะไรถอดทำไม
ถอด
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
แป๊บมันแตก
ไหนอยู่ตรงไหน
แป๊บเลี้ยงกู
ถอดได้
สร้างจะตีกันเด้อค่ะ
ถอดออกมาทั้งสายยางเลย
แป๊บ
ฝั่งนี้กำลังช่วยกันอยู่ครับ ฝั่งนี้ช่วยกัน ฝั่งนู้นก็ช่วยกันเช่นกันครับผม
รถตอนนี้เกมอีกแล้วค่ะ
ฝั่งของรถขุด
หัวทิ่มอีกแล้ว
ฝั่งของรถขุดโกเปโก้ซูมิโตโม ทีมงานกำลังไปขุดหาไม้
นี่ ที่หนึ่งไป
มาอยู่
ไอ้ของปลอมเนาะ
ตอนนี้
ไม้ไปหกรถคันล้อแล้วมั้ง
ภารกิจ พักการ ช่วยเหลือก่อนชั่วคราวกำลังไปหาไม้อยู่
มีน้ำมัน
ส่วนวุ้นเส้นครับอยู่ฝั่งนู้น ทุบเอาโฮม
เอาไง
เอ๊ะมีหลอดไหมเอาหลอดในไอ้นั่นไหม หลอดดูดในรถนี้ไหม เอามา นี่เอามาดูดนี่หยอดนี่ใส่นิดนึงอ่ะ
นี่เอาครีม
โอ้ยไม่มีแรงหรอก ขี้มาอะไรมันลองดูลองดู
ลองเบิ้ง
เครื่องมือผมก็ไม่ได้ติดมาด้วย ถ้าติดมาแล้วครบเลย
มันอันนั้นเด้
ได้อยู่เด้นะ
ได้ไหม
ได้
เอาใจช่วยน้องนนท์กันครับ พ่อลูกคู่หล่อครับ
นี่มันต้องล่วงไปถอดนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะตีแป๊บอะไรนะ
แป๊บน้ำ เลี้ยงเทอร์โบ
รั่ว
ไม่ได้
ครีมมันปากเล็กเกินต้อง
คล้ายๆกับ
ไม่เล็กหรอก
น้ำเลี้ยงม็อบ เข้าใจรู้จักคำว่าม็อบไหม ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่จับตามองของรัฐบาล
ว่าบอกก็จะผิดตัวแดง อย่างว่านายคนเห็น ตกลงรถมันเป็นอะไรเอา
น้ำรั่ว
เนี่ยน้องนนท์บอกอยู่ว่าน้ำรั่ว
ไม่ใช่ไอ้แป๊บ
แป๊บรั่ว
น้ำที่มันไปเลี้ยง
ก็บอกอยู่ว่าแป๊บ ท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบมันรั่ว
FC ถามเนาะ
ส่วนไอ้ท่อน้ำเลี้ยงของม็อบมันก็มีอยู่จริง
นี่แหละก็บอกไปทั่วสิเขาบอกสาระ
มันไม่สาระตรงไหนนี่ผมพูดผิดตรงไหนฮะ
เอาละครับสองผัวเมียคู่นี้ครับซัดกันมันแล้วครับ
อยู่ด้วยกันไม่ได้ครับผม กัดกันอย่างเดียวครับ
ขนาดขี่รถยังหยุ่มกันเนาะ
อย่าหยุมยังกันฮะ
หยุ่ม
เบิ่งได้ FC เด้อเพิ่นหยุมยังกัน
หยุ่มดัง
เย้ อย่าว่าหยุมดัง
ผมอะไรหยุมดัง ผมหยุมหม่องอื่น <laughs>
รถต้นไม้ไปจักรถเลย
ต้นไม้ประมาณ 6-7 รถ6 ล้อ 10 ล้อแล้ว
3รถแล้วเนาะ
ได้ไหมนนท์ ได้ไหม ใส่นะใส่เอาออกมาก่อน เอาไว้ก่อนใส่ข้างนอก ใส่ข้างนอกมันจะเปียก เอากุญแจไหม
อ๋อประแจมันไม่ลื่น
ประตูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้น้ำมันเบรกครับ แต่ตรงนี้โอ้โห ไอเดียเจ๋งครับ เอาหลอด
เอานั่นแหละ
จิ้มเอาน้ำมันเบรก
เอาละเอาละ
เห็นไหม
เอาละลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นปืด เหมือนคนนะ คนถ้าไม่ได้ขัดลูกสูบนานๆนี่ก็ มันจะติดติดขัดขัด
แมน
ไม่รู้แซมวิ่งติดหรือเปล่า
ฮะ
ไม่รู้แซมวิ่งติดหรือเปล่าไม่รู้
ติดจะโดนเหรอครับ ได้ไหมลื่นไหม
ลื่นแล้วลื่นแล้ว
ถึงแล้ววันนี้จะได้กลับบ้านไหม
คุณอุตส่าห์รามากคือสิขึ้นเลยมาสั่น
บอก
บ่แม่น
แต่ตุงเชียร์รถตั้งแต่เมื่อวานครับ
เยอะแต่เมื่อวานเลยนึกว่าแต่ อันนั้นไป ยังอยู่กันหนึ่ง คิดจะใส่ขึ้นบอก ใส่ไปขึ้นบอก
ไปข้างใน
ฮะ ไอ้ตัวไหนมันรั่ว สายยางหรือ มันยากตัว ไม่ใช่ไอ้นี่มันรั่วป่ะพุทธ
เย็นรั่วหรือเปล่า
อ่อน
เห็นไหม
เมื่อกี้มันฉีดออกเลยเนาะ
ฉีดตรงนี้บอก
ขีดใต้
เอาอันนั้นมาเอาไอ้ครีม
พี่ออกเน็บแนมกันซะ
แต่ตุงว่าไงนะแต่ตุงว่าไงนะเมื่อกี้
ว่าได้จบช่างที่แซม
เออ ไม่ได้จบช่างเหมือนแซมวิ่ง
น่ารักมากค่ะ
ผมก็ช่วยอยู่ครับ ช่วยเป็นกำลังใจ
เอาแซมวิ่งจบช่างยนต์มาบอก
ไม่ได้มันแคบนี่
ช่างหัวมันถา
ใช่
อ๋อ FC บอกช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
วุ้นไม่ใช่ FC
อ๋อนึกว่า FC บอก
แต่ FC บอกว่าแซมวิ่งอ่ะจบช่างยนต์
เก่งเหรอ
อ๋อ
วุ้นเลยบอกว่าช่างหัวมัน
FC ในไลฟ์สดบอกว่าแซมวิ่งจบช่างยนต์
เออทำไมไม่ให้แซมวิ่งทำ
ไม่น่าจะรั่ว เพราะว่ามันฉีดออกจากท่ออะ
อ๋อที่เอาใช่
เนี่ยมันฉีดออกจากท่อ
ไม่ยัง
สวัสดีครับคุณเซน FC กระสิสวัสดีค่ะ
น้องนุ่นเม้นมาในไลฟ์สดบอกว่า ไง
ว่าให้เซ็นตาเซ็นยายน้ำเจ้าที่แถวนี้
ไม่ใช่ทองแดง
พูดเป็นภาษาเขมรดิ
น้ำมันไหลออกจนหมดหม้อน้ำแล้ว
ให้มาแซนตายาย
แสนตายายบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ใช่ไหม น้องนุ่นห่วงพ่อปู่ดินด่วนหรือเปล่าน้องนุ่น มาถามมันสดๆตรงนี้แหละ มายัง
มาอยู่ดูอยู่
นี่แหละมันรั่วนี่แหละ
ออกมาแล้วครับ
มันพุเนาะตรงนี้เนาะ
มันบางกว่านี้
นี่ค่ะ
นี่เราตรงนี้แหละนี่
ไปแซมพาไอ้นนท์ไปซื้อไป
นอนไป
มันเป็นสนิมบ่ หรือมัน
ร้านอะไรอ่ะ
เพราะว่า
สั่น สาเหตุ
เป็นสนิมหรอก
ไม่สนิมมันรั่ว
อ๋อ
มันเป็นรูมั้งเนาะ
มันเป็นตามด
นี่ไงมันอยู่อย่างนี้เนาะน้องก็รั่วตรงนี้นี่
เออ นี่มันรั่วตรงเนี้ยรูเนี่ย
เออ
บาง
รูใหญ่เลยอ่ะ
แบบเผาบางๆเลยนะ
อ๋อนี่ครับ
ซื้อมา
บางมาก บางกว่าผิวน้องนนท์อีก
บางกับผิวน้องนนท์
เออ
เอาหัวเราะหัวเราะ
นนท์หันหน้ามาแล้วถือให้ถ่ายรูปหน่อยสิ
เอาทำไมทำลิ้นอย่างนั้น
เอาหนึ่งสอง โอเค ถ่ายรูปอย่างเดียวเรา
ไปซื้อก่อน อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาเดี๋ยวละ
ซื้อท่อยางมาใส่หน่อยใช่ค่ะนี่เอาตัวนี้
ที่ปกินด้วย
ไปซื้อที่รัตนะนี่ใกล้ๆนี่
ไปซื้อ
ไปเซมา
แล้วเพราะ
ล้วงตังมา ไปล้วงตัง
ตัง ไปกดเอา
เออไปกด ไปเดี๋ยวไปล้วงตังเนาะ
พี่วุฒิไม่พกเงินสด
เดี๋ยวจะถอนนี่เรา
เงินสดมีให้แม่ไปแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ
ยับไป
นี่ครับพี่น้อง
ไปแซมไป
ไปยังเด้วมีเงินเนาะ
ผู้ใดพาไปผู้นั้นโจกกระเป๋า
โอ้ยตาย
นี่ครับต้องได้ตะตุงมาช่วยอีกแล้วนะ โอ้ตะตุง
เอ๊ะไปช่วยอะไรเนาะ
ถ้าตะตุงไม่มาก็ไม่ได้นะเนี่ย
เนี่ยวุ้นดูไปดูมาเนี่ยสองพ่อลูกนี้น่ารักนะนี่เล่นกันสนุกมากเลยจริง
น่ารักน่ารักมาก
พูดคุยนี่อย่างกับไม่ใช่พ่อเลยนึกว่าเป็นเพื่อน
อืม พ่อตุงกับลูกแซม
พูดอย่างมันก็ไม่ใช่พ่อนะ
เอา ก็ใช่เนาะตาตุงพูดกับแซมวิ่งเหมือนไม่ใช่ลูกด้วย
อืม
โอเค
มากินด้วยเนาะ
ตาตุงบอกว่า
เอาจะเอาตัวนี้ไปด้วยบอก
มันก็ต้องถอดออกตัวออกถึงจะใส่ไปได้
เออเดี๋ยวจะถอดท้อไปซื้อมาต่อ
เอามากินมาด้วยบอก
โอเคครับ เดี๋ยวก็ น้องนนท์ก็จะไปซื้ออะไรครับ
นี่นั่นไงไอ้นั่นน่ะ
ไปกับแซมวิ่ง
ไอ้คีเรียนอะไรอ่ะ
เอาใจช่วยกันครับ
ตอนนี้ไม่มีใคร
ถอดได้เรียบร้อยแล้ว
มีตังค์สดสักคนค่ะน้องนนท์ต้องเอาบัตรไปกด
โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ให้กำลังใจ
เป็นแบบนี้มันอันตรายใช่ค่ะ
ทีมงาน ยูทูบเบอร์แล้วก็ให้กำลังใจทีมงาน
นั่นในคีม
รถขุดด้วยครับวันนี้ทีมงานปลัด เบียร์ปลัดอำเภอโนนนาราย
ตอนนี้
ที่บ้านคำผงตำบลคำผงอำเภอโนนนารายสุรินทร์ครับ
แซมวิ่ง
เจอกันใหม่ครับ